ตอนนี้ลุงดอนเกตเผือกอยู่ที่ทัณฑสถานหญิงกลาง นะครับ นะฮะก็มาตามเรื่องของแม่มานีแม่จินนี่ ลุงดอนบอกแล้วถ้าคุกหญิงนี่ลุงดอนถนัดแต่ก็ยังไม่อยากเข้าไปอยู่ในคุกหญิงนะฮะคุกชายก็ไม่อยากเข้าไปอยู่ แต่สิ่งที่ดีที่สุดก็คือเมื่อนักสู้หรือเพื่อนพี่น้องผู้ร่วมอุดมการณ์ทุกคนเดือดร้อนเช็คอิน นะฮะสามารถทำอะไรให้มันเป็นประโยชน์ได้ นะฮะที่มากกว่าการเป็นสื่ออิสระ ก็จะสามารถทำนะครับเหมือนกับเคสนี้ครับเคสของแม่มานีกับแม่จินนี่ นะฮะที่นั่งอยู่ข้างหน้ากล้องอันนี้คือน้องซุน
ครับ
นะครับเป็นสามีของแม่มานี นะครับคือ เรื่องที่เกิดขึ้นวันศุกร์เขาเอาตัวแม่มานีกับแม่จินนี่ส่งทัณฑสถานหญิงกลางไม่ให้ประกันตัวคำสั่งศาลลงมาแล้ว เราปฏิบัติตามคำสั่งศาลนะครับแล้วมาคราวนี้นะครับเป็นสิ่งที่แน่นอนที่สุดคือทนายเปิ้ลที่อยู่ดูแลแม่มานีในวันนั้น นะครับ นะฮะก็ช่วยเหลือแม่มานีเต็มที่ในวันนั้น นะครับ พอต่อมาเนี่ยนะครับ นะฮะ ก็ส่งเรื่องให้กับทนายเมย์ นะฮะทนายเมย์ก็มาดูแลแม่มานีในวันนี้ วันจันทร์ นะทนายเมย์ก็เข้าเยี่ยมแม่มานีทางระบบออนไลน์ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็เยี่ยมแม่มานีกับแม่จินนี่ทางระบบออนไลน์ นะครับก็ทนายก็ช่วยเหลือในเรื่องราวต่างๆนะครับแม่มานีกับแม่จินนี่ตอนนี้ยังอยู่ดีมีสุขไหม
ก็ เครี
เครียด
ยดตอนใหม่ๆเข้ามาเพราะไม่ได้เจอทนาย
ครับนะเราต้องเครียดเป็นเรื่องธรรมดา
เพราะว่ามันติดเสาร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์ คือไม่ได้เจอทนายเครียด
ครับ
ที่2 วันที่ผ่านมา แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วครับ เพราะว่าได้คุยกับทนายได้ มีทนายเข้ามาคุยด้วยเยี่ยม
ครับ
ก็ อาการเครียดก็ลดน้อยถอยลงครับ
ก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ คือคนอยู่ข้างนอกเนี่ยแล้วอยู่ดีๆเนี่ยนะฮะเขาพาตัวเข้ามาเช็คอินในทัณฑสถานหญิงกลางเนี่ยนะเป็นใครก็ต้องเครียดกันทั้งนั้นนะครับ นะครับเป็นใครก็ต้องเครียดกันทั้งนั้นนะครับแต่ถามว่าหนทางนักสู้มันไม่มีแล้วครับกลีบกุหลาบปูพรมแดงให้เดินนะฮะซ้ายคุกขวาตารางครับแต่ถ้าทำสำเร็จเราถึงปลายทางแน่นอนแสงสว่างแห่งประชาธิปไตยที่แท้จริง จุด หยิบเทียนแห่งแสงสว่างขึ้นชูและนำทางประชาชนนะครับสู่การอยู่ดีมีสุขนะฮะตามหลักการของนักสู้นะครับที่ทุกคนมีอุดมการณ์และปณิธานแน่วแน่ที่จะทำเพื่อประชาชนอย่างลุงดอนเนี่ยบอกคำเดียวเลยชฎานี่ไม่ยุ่งเพราะอะไรครับ ถ้าเรายุ่งกับชฎาแล้วคนที่หนักกว่าเราเขาอยู่ไม่ดีมีไม่สุขแล้วเขาแย่อยู่แล้วเราสามารถที่จะช่วยเขาได้แต่ถ้าเราไปยุ่งกับชฎาแล้วเราเอาตัวรอดมันก็ไม่ใช่ลุงดอนถึงปฏิเสธชฎาแล้วลุงดอนก็อยู่กับประชาชนให้ประชาชนอยู่ดีมีสุขอย่างนี้น่าจะดีกว่านะครับก็จึงเลือกเส้นทางเดินนี้มาอยู่กับมวลชนร่วมกับสื่ออิสระร่วมกับมวลชนประชาชนทั้งหลายเรียกร้องแล้วเข้าไปต่อสู้กับเรื่องราวต่างๆเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางกันทุกคนครับ เอาเข้าเรื่องเลยครับวันนี้ เป็นวันแรกที่จะได้พบกับแม่มานีกับแม่จินนี่แต่คนที่จะได้พบคือทนาย
ใช่
คนอื่นไม่มีสิทธิ์เข้าไปเยี่ยมนะครับถ้าญาติจะเยี่ยมนักโทษเขาให้เดือนละครั้ง ซึ่งถ้าผ่านด่านโควิดไปแล้วต้องฉีดวัคซีนแล้ว2 เข็มมีใบรับรอง
มีใบรับรอง
และวันที่จะได้นัดเข้าไปเยี่ยมต้องมีผ่านการตรวจ ATK ไม่เกิน24 ชั่วโมงแล้วก็เป็นคนที่ปลอดโควิดโดยการรับรองจริงๆและถึงจะได้เข้าไปเยี่ยมนั่นคือหลักของการเข้าไปเยี่ยมแต่ต้องจองคิวล่วงหน้าต้องเป็น1
ครับ
ใน 10ของคนที่ถูกระบุไว้โดยนักโทษว่าเป็นคนไว้วางใจ นั่นคือหลักปฏิบัติของคนธรรมดาที่จะเข้าไปเยี่ยมญาติเขาให้เยี่ยมได้เดือนละครั้งเท่านั้นแต่ถ้าทนายไปเยี่ยมลูกความทนายสะดวกครับสามารถไปเยี่ยมลูกความได้ทุกเมื่อ นะฮะในเรื่องราวต่างๆนะฮะทนายเยี่ยมได้ทุกวันนะครับแต่การเยี่ยมแล้วแต่เขาจะกำหนด ว่าจะให้เยี่ยมระบบออนไลน์หรือจะให้ไปโทรศัพท์คุยแล้วต่างคนต่างยกกันคนละกระบอกผ่านหน้าเคาน์เตอร์ ที่มีกระจกมีลูกกรงกั้นรู้เหมือนในหนังเลยแบบนั้นนั่นก็คือทางราชทัณฑ์จะเป็นคนกำหนด นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้น
นักสู้ย่อมมีบาดแผลครับ
โอ้โหครับตะลุมตุมพอกเลยครับบางคนกว่าจะถึงเส้นชัยแต่บางคนก็ bye bye ขึ้นสวรรค์ไปก่อนหรือไปที่ไหนก่อนแล้วแต่ครับแต่ละคน ลุงดอนก็วันนี้มากับซุนนำทางมาก่อนเพราะลุงดอนไปติดเคสตะวันอยู่เมื่อเช้า พอซุนนำทางมาซุนก็นำทางโดยสะดวกเพราะมากับ มาเพื่อมารอพบทนายที่นี่ใช่ไหมฮะแล้วตกลงเขาว่าไงกันบ้างครับซุนกับทนาย
ใช่ ทนายก็เข้าเยี่ยมก็อย่างที่พูดแหละตอนใหม่ๆก็เครียด
ครับ
เพราะว่าเข้าไปแล้วไม่มีทนายไม่เจอทนาย2 วันที่ผ่านมา
ศุกร์เช็คอินตอนกลางคืน
ใช่
เสาร์อยู่
อาทิตย์อยู่
อาทิตย์อยู่
แล้ววันนี้ก็
วันนี้วันจันทร์เช้าถึงได้เจอทนายตอนก่อนเที่ยง
จันทร์ ก็ความเครียดที่มีอยู่2 วันที่ผ่านมาก็ ค่อยๆหายออกไป
แล้วเป็นการเยี่ยมทางออนไลน์
ออนไลน์ ครับ
นะครับเป็นการเยี่ยมทางออนไลน์ด้วย
แล้วก็อีกประมาณสักอาทิตย์ ก็จะ สามารถ เยี่ยมข้างนอกได้แล้วก็แต่ทุกคนที่เข้าเยี่ยมได้ก็ต้องผ่านอย่างที่ลุงดอนพูดหนึ่งมีการผ่านการฉีด
วัคซีน2 เข็ม
วัคซีน ไม่ต่ำกว่า2 เข็มหรือ3 เข็ม
แล้วมีใบรับรองด้วย
แล้วก็มีการตรวจ KTA อะไรต่างๆทุกอย่างคือผ่านมีต้อง
ครับ
แน่นนะ เกี่ยวกับโควิดนะครับ
ครับ ต้องเรียกง่ายว่าต้องเป็นสิ่งที่ดี
ใช่
แล้วเขาจะต้อง คือเขาก็ไม่อยากให้เชื้อโควิดมันเข้าไปวิ่งพล่านอยู่ในพื้นที่ของราชทัณฑ์
ครับ
เขาก็จะมีมาตรการเข้มงวดทุกอย่าง นะครับเป็นเรื่องธรรมดาครับนะฮะไม่มีใครครับอยากเป็นโควิดแล้วไม่มีใครอยากจะให้โควิดเข้าไปแพร่ในสถานที่ต่างๆด้วย
อ่าฮะ
แล้ววันนี้นอกจากทนายเขาไปทำหน้าที่ทนายแล้วทนายมาประสานงานกับซุนที่เป็นญาติคนเดียวของแม่มานีคือเป็นสามี
ครับ
ลูกแม่มานี3 คน วันนี้ไม่ได้มาด้วย
ไม่ได้มาด้วยทำงาน
อยู่บ้านทำอะไรอยู่
ไปทำงาน
เขาทำงานทั้ง3 คน หรือ
บางคนก็เป็นแม่บ้านเป็นครอบครัวอยู่เลี้ยงลูก
ครับก็คือมีครอบครัวแล้วทั้ง3 คน
ไม่ คนกลางนี่ก็ไป ทำงานแบบเสริมแต่เป็นนักศึกษาอยู่
ลูกสาวแม่มานี
2 คน
2 คน
คนเล็กก็อยู่กับครอบครัวและก็ตอนนี้เลี้ยงลูกอยู่ที่บ้าน
เป็นแม่บ้าน คือลูกสาวแม่มานี3 คน2 คน
2 คนผู้ชาย1คนโตคือผู้ชาย
ผู้ชาย 1ผู้หญิงผู้ชาย1ผู้หญิง 1 ผู้หญิง2คนแรกผู้ชายคนที่2ผู้หญิงทำงานหรือว่าอะไร
ผู้หญิง 2 คนที่2เรียนหนังสือด้วยทำงานพิเศษด้วย
แล้วคนแรกเป็นผู้ชายมีครอบครัวยัง
ก็มีครอบครัวแล้ว
มีครอบครัวแล้วแล้วคนที่3ที่เป็นผู้หญิง
ก็เลี้ยงลูก
ก็เลี้ยงลูกนี่ครับก็คือความรับผิดชอบของ
ทำ
ลูกแม่มานีทั้ง3 คน ส่วนซุนก็อยู่กับแม่มานีมาตลอดแต่วันนี้คืออยู่คนเดียวแล้วเมื่อแม่มานีเข้าไปบทหนักของซุนก็คือดูแล
ต้องดูแลที่บ้าน
ใครมั่ง ม
ก็ทุกอย่างอ่ะ
ีหลานด้วยเปล่า
ก็ หามีหลานอาชิอย่างคนที่เคยออก
มีหลานด้วย ที่พามาม็อบบ่อย
ที่พามาม็อบบ่อยๆนั่นแหละคือ
นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ซุนรับบทหนักทุกอย่าง
ก็ต้องเสร็จกิจกรรมหน้าเรือนจำ มีกิจกรรมที่ไหนก็ต้องรีบเข้าบ้าน
ครับ
ต้องไปดูไอ้ตัวเล็กคนไอ้น้องอาชิคือหลาน
ครับ
แล้วก็ ก็ต้องทำงาน
ครับ
ด้วย
นี่คือเรื่องของแม่มานีแล้ววันนี้ซุนมา เยี่ยมแม่มานีแล้วมาเจอทนายเนี่ย ซุนทำอะไรไปมั่งแล้ว
ก็มีการ ซื้อของ ซื้ออาหารซื้อเครื่องดื่มนะครับ
เดี๋ยวซุนเอาไปเสร็จมาโชว์ให้ดูหน่อยว่าซุนซื้ออะไรเยี่ยมแม่มานีไปบ้าง นะฮะ
นี่เป็นใบเสร็จ
ก็คือมวลชนสนับสนุนเงินมาด้วยหรือเปล่าและเงินส่วนตัวด้วยหรือเปล่า
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับนี่ฮะ
ก็
ก็คือแม่มานีกับแม่จินนี่เนี่ยอยู่ด้วยกันนะฮะซุนก็ซื้ออาหาร2ชุดใบหน้าชุดหนึ่ง
อ่า อ่า
แล้วใบหลังอีกชุดหนึ่ง
นี่สองชุดนะครับ
นะครับเป็นเมนูเดียวกันเลยทั้ง2ชุดรวมแล้วเท่าไหร่ครับ
รวมกันแล้วเป็น972 บาท
972 บาท
ครับ
ฝากไปให้แม่มานีกินแล้วก็เก็บไว้ใน วันต่อๆไปมีทั้งของแห้งกับของสดนะครับนี่ฮะรวมไป900กว่าบาทนะทั้งแม่มานีทั้งแม่จินนี่ซุนก็จัดการในเรื่องอาหารการกินเพราะซุนมาแต่เช้านะครับลุงดอนติดอยู่กับตะวันกับจำเลย8คนที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ก็ประสานงานกันแยกกันทำงาน นะครับแล้วก็ พอเสร็จจากเคสตะวันกับ ทีมงานทั้ง8คนลงมาจากศาลแล้วลุงดอนก็มาที่นี่พอมาที่นี่ลุงดอนก็รีเช็คกับซุนว่า ซื้ออะไรไปมั่งอ้าวทุกอย่างซื้อแล้วครบองค์ประกอบมีข้าวมีขนมมีกับข้าวมีข้าวเหนียวมีน้ำชาน้ำโอเลี้ยงอะไรต่ออะไรเฮ้ยไม่มีน้ำเปล่าเอาทำไงเฮ้ยข้างในเขากินน้ำก๊อกมา3 วันแล้วมันคือเช็คอินวันศุกร์เสาร์อาทิตย์วันจันทร์นะมากินน้ำก๊อกตลอดครับในทัณฑสถานหญิงกลางเพราะเข้าไปแล้วยังไม่มีใครซื้อของเยี่ยมนี่ครับลุงดอนก็เลยเล่นแบบนี้ นะฮะพอเช็ค recheck กับน้องซุนเสร็จนี่ครับลุงดอนเล่นแบบนี้เลย นะฮะนี่ครับอันนี้เมนู นะฮะทั้ง YouTube และ Facebook น่าจะเห็นชัด นะฮะนายภราดรเกตเผือกผู้รับ นักโทษหญิงจิรัชยาสกุลทองห้องเพชร 3/3 คือแม่จินนี่ถามว่าซื้ออะไรนะครับ นะฮะน้ำดื่มคริสตัล นะฮะทั้งหมด20 ขวดเดี๋ยวแม่มานีกับแม่จินนี่ก็เอาไปแบ่งกันกินคนละ10 ขวดนะฮะส่วนอาหารการกินซุนซื้อแล้วลุงดอนเลยไม่ซื้อซ้ำหมูแดดเดียวขนมปังเนยสดข้าวอะไรต่ออะไรที่บอกว่าจะซื้อจะยังไม่ซื้อซ้ำเดี๋ยวพรุ่งนี้ประสานงานกับซุนแล้วค่อยซื้อหมูแดดเดียวเข้าไปให้แม่มานีกับแม่จินนี่เก็บเอาไว้กินในหลายๆวันนะครับวันนี้ลุงดอนซื้อแค่น้ำดื่มคริสตัลอย่างเดียว20 ขวด140 บาทส่วนซุนก็ซื้อของไปอีกหลายอย่างรวมแล้ว900 กว่าบาทนี่ครับคือการซื้อของฝากนักสู้ทั้งหลายนะครับให้นักสู้ได้อยู่ดีมีสุขในสวัสดิภาพแห่งผู้ถูกคุมขังคดีทางการเมืองที่อยู่ในทัณฑสถานหญิงกลาง แล้วดวงดีกว่านั้นคือทนายประสานงานกับซุนที่มากันตอนเช้า โดยซุนเอาบัญชีธนาคารกสิกรไทย ผูกกับบัญชีธนาคารของแม่มานี เพราะซุนเป็นสามีแม่มานีเป็นภรรยาก็คือเป็นญาตินะครับเมื่อเป็นญาติก็มีสิทธิ์ใช้สิทธิ์ โทษทีมีทะเบียนสมรสป่ะ
ไม่มีครับ
ไม่มีทะเบียนสมรสแต่เป็นญาติที่
กำลังจะไปจดแต่โดนก่อน
เป็นญาติที่อยู่ด้วยกัน อยู่กับแม่มานีมากี่ปีแล้ว
ก็จะเข้าปีที่3แล้วครับ
จะเข้าปีที่3แล้ว ก็ใช้สิทธิ์ในการเป็นญาติขอส่งเงินผ่านบัญชีธนาคารของ ทัณฑสถานหญิงกลางเข้าไปให้แม่มานีใช้ นะครับส่วนก็ใช้ลักษณะที่ว่าการเป็น นะฮะสามีโดยไม่มีทะเบียนสมรสกับแม่มานีส่งเงินเข้าไปให้แม่มานีใช้โดยเอาบัญชีธนาคารตัวเองไปผูกกับบัตรของ
บัญชีทัณฑสถาน
ไปผูกกับบัญชีธนาคารของแม่มานี
ใน
ที่ไหน
ที่
ทัณฑสถานหญิงกลาง
ทัณฑสถานหญิงที่ออกให้เป็นบัญชีของนักโทษ
เรือนจำกลาง
ครับ
คลองเปรมแล้วทางราชการออกอะไรให้เมื่อกี้เอาบัตรมาให้ดูหน่อย
เป็นบัตร คล้ายๆบัตร ATM นะครับแต่
นี่ครับเป็นบัตรอย่างนี้นะครับหนึ่งใบ คือนะครับนี่ฮะชื่อผู้ฝากเข้าไปดูใกล้ๆเลย ชื่อผู้ฝากคือสลาวุธแล้วก็จะมีQR code ให้สแกนนะครับแล้วก็เลขที่ผู้ฝากแล้วก็มีเลขที่บัญชีนี่คือรายละเอียดต่างๆนะครับ นะฮะ ถามว่าอันนี้เป็นการผูกบัญชีระหว่างบัญชีธนาคารของนายสลาวุธภูลาภสามี
พ
นะ
ล
พลลาภสามีกับแม่มานีคือนักโทษหญิงเงินตราคำแสน
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นเงินที่เข้าในบัญชีนี้จะเป็นเงินที่มาจากนายสลาวุธพลลาภสามีของแม่มานีฝากให้กับญาติคือนาง นักโทษหญิงเงินตราคำแสนนะครับ ถามว่าถ้าคนอื่นจะไปที่เคาน์เตอร์ธนาคาร แล้วจะฝากเงินให้กับบัญชีธนาคารของแม่มานีเนี่ยทางธนาคารเขาจะปฏิเสธไม่รับฝากเพราะมันเป็นบัญชีของนายสลาวุธพลลาภ
ครับ ใช่ ครับ
ที่เป็นสามีที่จะฝากเข้าไปให้กับภรรยาที่เป็นนักโทษนัก สู้ที่เป็นผู้ถูกคุมขังคดีทางการเมืองที่อยู่ใน ทัณฑสถานหญิงกลางเท่านั้นแต่เรามีทางแก้ไขครับ ถ้า ใครเอาบัตรใบนี้ ของซุนนะครับไปแสดงความจำนงต่อธนาคาร แล้วบอกว่าเนี่ยจะฝากให้กับคนคนนี้แล้วถ้าธนาคารเขาไม่ถามอะไร ในเรื่องราวต่างๆก็ส่งเงินแล้วเขาก็ฝากเข้าบัญชีนี้เงินก็ถึงแม่มานีเลยนั่นคือซุนเป็นคนอนุญาตให้คนอื่นถือบัตรใบนี้เอาไปฝากเข้าในบัญชีของแม่มานีแต่ไม่ใช่ตัวซุนส่งเงินเข้าไปแต่เป็นคนอื่นขอใช้บัตรของซุนส่งเข้าไปนั่นก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าเกิดเขาถามว่าคนที่ถือบัตรมาคือนายชลาวุฒิพลลาภเปล่าขอดูบัตรประชาชนคู่กับบัตรที่จะเอาไปยื่นฝาก game over ต้องเดินออก
ถูกต้อง
ไม่สามารถที่จะฝากได้
ครับ
แต่ถามว่าวิธีแก้ไขทำยังไงครับเอาซุนเอาบัตรมาให้ดูอีกครั้งหนึ่ง นะครับวิธีแก้ไขที่จะส่งเงินให้กับแม่มานีใช้มีอีกวิธีหนึ่งครับท่านผู้ชม นี่ครับเห็นไหมฮะเขามี QR code นะครับเขามี QR code เขามีตัวเลข เห็นไหมฮะเปิดมือถือขึ้นมาสแกน QR code นะครับเดี๋ยวลุงดอนให้ดูเดี๋ยวสักครู่นะครับเอางี้ เดี๋ยวลุงดอนทำตัวอย่างให้ดูเลยนะครับท่านผู้ชม จะได้เดี๋ยวซุ่นแป๊บหนึ่งจะได้เข้าใจกันครับ เดี๋ยวลุงดอนทำตัวอย่างให้ดูเลยนะครับท่านผู้ชม ซุนอย่าเพิ่งเก็บไป เนี่ยท่านผู้ชม มือถือลุงดอนเนี่ยเห็นไหมฮะจะมีตัวสแกนเห็นไหมครับนี่ จะมีตัวสแกน QR code เราเอามือกดตรงนี้ เห็นไหมครับมันจะกลายเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมมันจะกลายเป็นช่องสำหรับสแกน QR code เราก็เอาช่อง QR code เนี่ยแนบกับบัตรของซุน เนี่ยครับเอาอันนี้ครับแนบกับบัตรแนบกับ QR code ที่ราชทัณฑ์ให้มา ครับนี่ครับเห็นไหมฮะรายละเอียดขึ้นมาแล้วครับนี่คือยอดเงินในบัญชีธนาคารของลุงดอน แล้วนี่ครับผู้รับปลายทางทัณฑสถานหญิงกลางเพื่อเงินฝากผู้ต้องขังหมายเลข97695หมายเลขบัญชีของผู้ต้องขัง8หลักนี่ครับก็มีรายละเอียดหมายเลขบัตรประชาชนของผู้ต้องขังก็ขึ้นมาแล้วนะฮะเราก็แค่ใส่จำนวนเงินตรงนี้ นี่ฮะนี่สมมุติว่าถ้าเราจะใส่100นี่ครับเห็นไหมฮะพอกดถัดไปนี่ครับ นี่ฮะจะขึ้นเลยฮะนายพลาดอนเกตเผือกนะครับโอนเงินให้กับนะฮะหมายเลขบัญชีผู้ต้องขังเบอร์นี้โอนเงินให้กับหมายเลขบัตรประชาชนของแม่มานีจำนวนเงิน100 บาทถ้ากดยืนยันปุ๊บนะครับเงินก็จะเข้าบัญชีแม่มานีทันทีอันนี้คือผ่านลักษณะ QR code ของบัตร ใครก็สามารถ สแกน QR code จากบัตรของแม่มานีจากน้องซุนเพื่อส่งเงินให้กับแม่มานีเหมือนกันครับอย่างนี้ง่ายที่สุดแล้วใช้ QR code เป็นหลัก นะครับอันนี้คือออกจากรายการนะครับ นะฮะถามว่าแล้วถ้าไม่สแกน QR code ไม่เอาบัตรไปที่เคาน์เตอร์ นะครับจะใช้กดเลขเบอร์บัญชีธนาคารไอ้ตรงนั้นลุงดอนยังทำไม่เป็นลุงดอนยังไม่รู้เรื่อง นะครับนี่คือสิ่งที่สองที่ นะครับน้องซุนทำสำเร็จ คือสิ่งที่สามที่น้องซุนทำสำเร็จแฟนแม่มานีโดยเข้ามาดูแลที่ทัณฑสถานหญิงกลางหนึ่งประสานงานกับทนายสองซื้อของเยี่ยมแม่มานีแม่จินนี่
ครับ
สามน้องซุนก็คือ ผูกบัญชีธนาคารตัวเองเข้ากับบัญชีธนาคารของแม่มานีในทัณฑสถานหญิงกลางสำเร็จ
ครับ ครับ
เดี๋ยวถึงเวลาน้องซุนติดต่อไฟเย็น เอา QR code ของน้องซุนให้กับพี่ขุนทองไฟเย็นแล้วก็แยกเบอร์บัญชีออกมาแล้วถ้าใครจะสนับสนุน แม่มานีมวลชนทั้งหลายนั่นก็คือเป็นเรื่องของไฟเย็นที่จะช่วยเหลือนักสู้ นักโทษหญิงเงินตราคำแสนหรือแม่มานีนะครับทะลุคุกนี่ฮะ นอกจากน้องซุนทำตรงนี้สำเร็จแล้วลุงดอนตามมาทันครับท่านผู้ชม นะครับเดี๋ยวให้ดูอันนี้ครับ นะฮะ ลุงดอนตามมาทันครับพอลุงดอนมาถึง 14 นาฬิกาใกล้จะ 2 โมงครึ่งแล้ว
อืม
ซุนบอกว่าไปทำมาเสร็จเรียบร้อยแล้วในเรื่องผูกบัญชีธนาคารตัวเองกับบัญชีธนาคารของแม่มานีแต่บัญชีธนาคารของจินนี่ยังไม่มีใครมาผูก
อืม
ต้องเอาญาติของจินนี่ มาผูกบัญชีธนาคารของตัวเองกับ บัญชีธนาคารของจินนี่ที่เป็นนักโทษหญิงในเรือนจำและจะไปเอาญาติที่ไหนจินนี่ไม่มีญาติจินนี่อยู่คนเดียวแล้วก็มีคนดูแลเก็บค่าเช่าห้องอยู่ที่บ้าน ทำไงอะครับแต่วันที่จินนี่กับแม่มานีจะถูกพาตัวมาที่ทัณฑสถานหญิงกลางแม่มานีมีหนึ่งรายชื่อในสมองนั่นคือนายสราวุธพลลาภถามใครผัวหนู นะฮะ แม่จินนี่ไม่มีรายชื่อ ญาติแต่จำได้ว่าก่อนจะถูกพาตัวออกจากคุกใต้ถุนศาลศาลอาญากรุงเทพใต้มีชื่อชื่อหนึ่งที่แม่จินนี่ต้องจำและเข้าไปกรอกโดยด่วนในวันศุกร์ที่เช็คอินเข้าไปในคุกหญิงหรือทัณฑสถานหญิงกลางนั่นคือชื่อของนายภราดรเกตเผือก เพราะฉะนั้นตอนนี้แม่มานีกรอกไว้แล้วสองชื่อชื่อที่หนึ่งนายสราวุธพลลาภผัวหนูชื่อที่สองคือ นายภราดรเกตเผือกพี่ผู้ร่วมอุดมการณ์จินนี่ก็กรอกเหมือนกันนายสราวุธพลลาภเพื่อนพี่น้องผู้ร่วมอุดมการณ์แฟนแม่มานีและนายภราดรเกตเผือกพี่ผู้ร่วมอุดมการณ์พอจินนี่กรอกไว้สองชื่อแม่มานีกรอกสองชื่อ ซุนก็ทำงานสะดวกแม้ว่าซุนจะไม่มีทะเบียนสมรสกับแม่มานีแต่แม่มานีเขายินยอมเขากรอกรายชื่อซุนไว้ใน10รายชื่อ ของ ผู้ไว้วางใจแล้วนะครับพอแคชเชียร์เห็นใบคำร้องซุนเห็นเบอร์บัญชีซุนเห็นบัตรประชาชนซุนเขาก็เปิดหน้าจอของประวัติแม่มานีดูอ่ะมีชื่อสราวุธพลลาภนี่ว่าผู้ไว้วางใจมีชื่อพลดอนเกตเผือกนี่ว่าผู้ไว้วางใจคือมีลายเซ็นยินยอมจากแม่มานีแล้ว จินนี่ก็เหมือนกันมีลายเซ็นยินยอมจากจินนี่แล้วให้สราวุธพลลาภแฟนแม่มานีเป็นผู้ไว้วางใจให้นายพลดอนเกตเผือกเป็นผู้ไว้วางใจแคชเชียร์ถามคุณเป็นพี่ของ คุณจิรัชยา สกุลทองแท้ๆหรือเปล่าลุงดอนบอกไม่ใช่พี่แท้ๆนะฮะแคชเชียร์ก็ถามแล้ว ลุงดอนบอกว่าดูในคอมพิวเตอร์ครับคุณแคชเชียร์ผมนายพลดอนเกตเผือกเป็นพี่ นักโทษหญิงจิรัชยาสกุลทองและมีชื่อเป็น1 ใน 10รายชื่อของผู้ไว้วางใจที่เป็นญาติและมีการกรอกโดยตัวคุณจินนี่จิรัชยาสกุลทองไว้แล้วในคอมพิวเตอร์ แคชเชียร์ก็เปิดเข้าไปดูมีชื่อพลดอนเกตเผือกอยู่ในคอมพิวเตอร์เป็นผู้ไว้วางใจที่แม่จินนี่กรอกแล้วแม่มานีกรอกแล้วนี่ครับ ทำสำเร็จแล้วด้วย ถามว่าเกิดอะไรขึ้นนี่เห็นไหมฮะนายพลดอนเกตเผือกเลขที่บัญชีนี้ reference นี้เลขที่ผู้ฝาก reference นี้ product code เบอร์นี้นะครับนี่ฮะมีบาร์โค้ดนะสามารถโอนเงินผ่านกรุงไทยเน็กเข้าไปให้แม่จินนี่ได้ทันที โดยเป็นระบบของ IT สามารถเอาบัตรอันนี้นะครับไปที่เคาน์เตอร์ธนาคารและเอาเงินฝากเข้าบัญชีแม่จินนี่ได้ทันทีสรุปแม่จินนี่ไม่โดดเดี่ยวเดียวดายแล้วครับมีพี่คือลุงดอนเกตเผือกนายพลดอนเกตเผือกเป็นคนลิงก์เงินผ่านในบัญชีธนาคารเข้าไปให้แม่จินนี่ใช้ในเมื่อแม่จินนี่ผ่านด่าน12วันไปแล้วถูกส่งลงแดนเก่าไปแล้ว นะครับส่วนแม่มานีก็มีน้องซุนสามีนะครับที่ลิงก์แล้วก็ผูกบัญชีธนาคารตัวเองกับ บัญชีของ นะฮะแม่มานีในเรือนจำแล้วสรุปวันนี้เราทำสำเร็จในหลายๆเรื่อง
ครับ
คือ1ประสานงานทนายติดต่อทนายได้เบอร์ทนายแล้ว2เราซื้อของเยี่ยมแม่มานีซื้อน้ำเยี่ยมแม่มานี3เราผูกบัญชีธนาคารของแม่มานีกับตัวแฟนเขาสามีเขาและผูกบัญชีธนาคารกับของจินนี่กับตัวลุงดอนเกตเผือกถ้าผู้ชมท่านใดต้องการจะช่วยเหลือนักสู้แม่มานีนะครับนักโทษหญิงเงินตราคำแสน หรือแม่จินนี่นักโทษหญิงจิรัชยานะครับสกุลทองก็เดี๋ยวลุงดอนจะส่งเลขที่บัญชีเข้าไปให้ขุนทองไฟเย็นนะครับส่งเลขที่บัญชีของแม่มานีส่งเลขที่บัญชีของแม่จินนี่เข้าไปให้รายการขุนทองไฟเย็นแล้วก็จะได้มีการ ช่วยเหลือเงินเข้ามาในบัญชีของแม่มานีแม่จินนี่ นะครับก็เอาตามนี้นะครับช่วยกันทุกอย่าง เพราะว่าตอนเบญจา อยู่ในสถานที่คุมขังทัณฑสถานหญิงกลางตอนลุงอยู่ในสถานที่คุมขังทัณฑสถานหญิงกลางตอนนักสู้ทุกคนนั่นคือเขามีใครครับมีเพื่อนร่วมอุดมการณ์มีพี่น้องร่วมอุดมการณ์มีญาติใช่ไหมครับแล้วก็ช่วยเหลือกันมีมวลชนมีประชาชนนะครับตะวันก็เหมือนกันครับมีคนแวดล้อม แล้วถามว่าบุ้งกับปอก็มีญาติมีแฟนมีมวลชนมีประชาชนแล้วถามว่า ของแม่มานี แม่มานีก็มีใครครับมีสามีคือคุณสราวุธพลลาภน้องซุนที่อยู่หน้าจอแล้วก็มีใครมีลุงดอนเจตเผือกนะเพื่อนพี่น้องผู้ร่วมอุดมการณ์แล้วก็เพื่อนพี่น้องผู้ร่วมอุดมการณ์สื่ออิสระสื่อหลักและมวลชนและประชาชนทั้งหลายพวกเราไม่ทิ้งกันครับในเมื่อเราได้นะฮะเบอร์บัญชีธนาคารสแกน QR code โอนได้ของแม่จินนี่ของแม่มานีที่น้องซุนแล้วนะครับเราก็สามารถส่งเงินช่วยเหลือให้นักสู้ของเราได้อยู่ใน สวัสดิการนักโทษ เรือนจำกลางคลองเปรมทัณฑสถานหญิงกลางได้อย่างมีความสุข ตามสวัสดิการนักโทษนี่ครับเราจึงมาไลฟ์สดและชี้แจงให้ท่านผู้ชมได้รับทราบในเรื่องราวต่างๆนะครับนี่คือความเป็นจริงครับท่านผู้ชม นะก็ต้องเนี่ยฮะสู้กันทุกหนทางสู้กันทุกรูปทุกแบบครับเพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันลงตัว นะครับก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชม